เชี่ยถูกจริงเฮ้ยแต่อย่างงมงายอ่ะนี่มันอย่างที่ผมบอกอะโอกาสถูกมันแค่ 11% อะผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปเอาเลขพวกนี้มาจากไหน Yo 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 yo, what's it up YouTube? Welcome back to jaywong Channel again and again, as you guys already know. วันนี้หลังจากที่ผมตื่นมาแล้วผมรู้สึกว่าเมื่อคืนอะผมฝันว่าผมถูกหวยเว้ยแล้วมันพอเจาะพอเหมาะกับวันเนี้ยเป็นวันที่ 30 ธันวาคม ซึ่งพอผมเช็คแล้วอะมันเป็นวันที่หวยกำลังจะออก ก็เลยคิดว่าเรากำลังจะรวย เอ้ย หรือว่าเราอะจะลองไปซื้อหวยดู แต่ประเด็นคือเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะซื้อเลขอะไร เมื่อคืนเหมือนแวบๆในที่จำเท่าที่จำได้คือมันมีเลข3เลย แต่มันก็ยังไม่รู้ว่ามีเลขอะไร ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดี ก็เลยคิดว่า อันนี้ฟังจากแม่มา แม่บอกว่ามันจะมีพวกสำนักที่เขาออกมาเก่ง เฮ้ย หรือว่าเราจะลองไป search พวกสำนักพวกนั้น แล้วก็ซื้อตามสำนักแม่งเลย เฮ้ย เรามารีวิวสำนักเลยดีไหมเออ ถ้างั้นเรามารีวิวสำนักเลยว่าสำนักแต่ละสำนักอะว่ามันแม่นแค่ไหน แต่ยังไม่แน่ใจว่าแต่ละสำนักเขาจะปล่อยกี่เลขอะเดี๋ยวหาข้อมูลกัน ถ้าพอแล้วเดี๋ยวตามไปดูมาว่าแต่ละสำนักอะมันจะแม่นแค่ไหน แล้วไอ้ความฝันนั้นมันจะทำให้เรารวยจริงไหมเอ้ยถือว่าถ้าเราถูกรางวัลที่1 6 ล้านเราจะทำอะไรดีวะเนี่ย คิดเพื่ออะไรดีวะเนี่ยถ้างั้นพร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปหาสำนักที่คิดว่าแม่นแล้วไปลุยกันเลย ไป ก็เราก็จะมาลองดูกันนะครับว่าไอ้หวยเด็ดๆเนี่ยปกติเขาหาเลขกันยังไง วันนี้ผมจะเดี๋ยวขอลองดูซิต้องพิมพ์ว่าอะไร เลขเด็ดนี่เหรอ เลขเด็ดเลขเด็ดงวดนี้ป๊าบไปimage ป๊าบเฮ้ยนี่คืออะไรเฮ้ยนี่ไงมีเลขเลยป๊าบแม่จำเนียรเหรอ แม่จำเนียรอันนี้เลขอุ้ยไม่ใช่อันนี้มัน1 มิถุนาเนี่ย นี่เหรออันนี้คือสำนักเดียวกันปะหรือพิมพ์แม่จำเนียรดิแม่จำเนียรอุ้ยนี่ไงมีเต็มเลยแม่จำเนียร แม่จำเนียรอ่ะ มันคือเดือนวันนี้เหรอ30 30นี่30ไปนี่ปะนี่ปะ เจอแล้วเฮ้ยต้องบอกก่อนนะทุกคนเฮ้ยนี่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 ปั๊บ โอเคแม่จำเนียรทั้งนั้นวันนี้เราจะมารีวิวแม่จำเนียรกันเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะแต่เรารู้สึกว่าเมื่อคืนฝันแล้วเราอยากรู้ว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นถ้าพร้อมแล้วไปหาหวยเลขตามนี้เฮ้ยเราซื้อทั้ง10เลขเลยดีไหมเราซื้อทั้ง10เลขเลยแล้วเรามาลุ้นกันว่ามันจะถูกเปล่ามันจะรวยเปล่าถ้างั้นเราไปลองซื้อกันหน่อยว่าเราจะหาทั้ง10เลขนี้ได้ไหมในตอนเช้าวันนี้เนาะไปลุยเพื่อนๆครับผมเพิ่งสังเกตว่าสำนักแม่จำเนียรเนี่ยมีการให้อันดับของ10เลขดังด้วยผมงวดล่าสุดงวดวันที่30ธันวาคมซึ่งจาก10อันดับอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นตามนี้เลยว่าความแม่นเหรอความโอกาสที่จะออกอันดับ10เนี่ยก็จะเป็นเลข80เนาะ965 8เป็น25 7เป็น59 6เป็น19 5เป็น21แล้ว4เป็น58 3เป็น89และอันดับ2คือ63และอันดับ1ครับคือ64ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราออกไปซื้อกันแล้วมาดูกันว่าอันดับ1มันจะอยู่ใน top 5ไหมเอาให้อยู่ใน top 10เลยดีกว่าผมจะได้ไม่ขาดทุนเนาะถ้าพร้อมแล้วไปซื้อกันเลยดีกว่าไป
นี่ก็นับว่าเป็น เรียกว่าอะไรโซนขายลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดแถวคอนโดผมนะครับ แต่ไม่มี64เลยสักใบ ถ้าขายแยกตอนนี้ก็น่าจะ120 140ต่อใบแล้วครับ แต่ไม่มีใครมีเลยโอเคงั้นเราไปตามหากันต่ออีกทีหนึ่ง
ก็หลังจากที่ผมออกไปตามหาลอตเตอรี่นะครับตอนเช้าซึ่งมันก็มีอยู่ในตลาดแถวคอนโดผมเลขที่เราได้มาเนี่ยมันเกือบจะครบทุกเลขเลยแต่เลขที่เขาบอกว่าเป็นเลขเด็ดเลขดังของงวดวันที่30ธันวาคมปี63เนี่ยเป็นเลข64เว้ยอันเนี้ยที่ขายหวยเขามีให้มาเป็นใบอย่างนี้ด้วยแบบที่น่าจะเป็นสำนักที่ใหญ่จริงทีเนี้ยเราได้มาทั้งหมด9เลขนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่ามีเลขอะไรบ้างที่เราซื้อมาซึ่งทั้งปึงนี้เรามีเลขเดียวที่ผมซื้อไม่ได้คือเลข64นะครับทุกคนผมอ่ะก็เลยซื้อมาเป็นเลข46กับ94แทนเพราะว่าคนขายบอกว่าไม่มี64อ่ะแต่ถ้าหนูอยากซื้อจริงๆอ่ะหนูกลับเลขเอาก็ได้ไปซื้อ46กับ94เพราะ6อ่ะมันสามารถกลับเป็น9แล้วก็พลิกหน้าอะไรนะกลับหน้ากลับหลังเป็น4กับ6ก็เลยซื้อ46กับ94มาเลขอื่นๆผมก็ได้ครบมาหมดเนาะไปกันทีละเลขเลยก็ได้เรามี80ในตำแหน่งที่10เนาะตามโพยอ่ะอันดับที่10คือ80นี่80ปั๊บ21ในตำแหน่งที่5อันนี้เขาขายมาเป็นคู่เนาะไม่มีแยก19ในตำแหน่งที่6 19แล้วก็มีเจ้านี้ได้มา4ใบมี58 58ในตำแหน่งที่4 65 65เบอร์ของตำแหน่งที่9เนาะ25ด้วย25 89ในตำแหน่งที่3 6 3 3ในตำแหน่งที่2กับ59ในตำแหน่งที่7นี่นะ63แล้วนี่59ป๊า65ในตำแหน่งที่9 46กับ94ที่เขาแนะนำว่ามันไม่มีขายจริงต้องกลับ คือผมไปหามา20กว่าแผงอะแถวตลาดแถวคอนโดคือไม่มีเลย64เขาบอกว่าเป็นเลขที่กำลังขึ้นปีใหม่เนาะเป็นงวดสุดท้ายของปีแล้วก็มี63ซึ่งเป็นปีเนี้ยก็เจอแค่ใบเดียวอันนี้ก็คือโชคดีมากแล้วก็64ไม่มีเลยก็เลยต้องซื้อมาเป็น46กับ94รู้สึกคือเขิมอะคือเวลาที่เราไปยืนอยู่หน้าแผงหวยแล้วแม่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนมันลุมเยอะว่ะเงินอยู่ตรงหน้าแล้วแบบเอ้ยแม่จำเนียรเนี่ยจะแม่นจริงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรู้กันเลยประมาณ3 โมง 4 โมงไหมว่าไอ้เลขของแม่จำเนียรเนี่ยจะถูกกี่เลขเอ้ยไม่สิเราจะถูกสักเลขไหมที่เขาให้มาแปลว่าโอกาสถูกของเรานี่ประมาณเอ๊ะเรามีอยู่ทั้งหมด11ใบดังนั้นโอกาสถูกของเราอยู่ที่ 11% เลยเยอะนะเยอะนะ1ใน 10อะแปลว่าแม่จำเนียรเนี่ยถ้าถูกสักเลข1ใน 10คุ้มปะวะใบหนึ่งมัน 2,000 เองก็ยังคุ้มอยู่โอกาสถูก1ใน 100โอกาสถูก1ใน 100แต่เราได้กำไรแค่1ต่อ 20เฮ้ยแต่ไม่น่าเดี๋ยวเราลุ้นรางวัลใหญ่5 ล้าน6 ล้านเดี๋ยวเราถูกจากแม่จำเนียรนี่แหละถ้าทุกคนพร้อมแล้วฝากกดไลค์ด้วยให้กับคอนเทนต์แบบนี้ถ้าจะชอบเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแล้วไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะเจอกับสำนักแม่อื่นนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันถ้าอย่างนั้นเรารอ4 โมงว่าเราจะไปลุ้นกันว่าเราจะถูกไม่ถูกนะไป เรามาดูกันดีว่าแม่จำเนียรจะถูกไหมนี่นะครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเปล่าคือผมอะมาเรียงทั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้แล้วก็มีใบนี้ด้วย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
พร้อมแล้วมาแล้วโอกาสถูก 11% ของเรา
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่30ธันวาคม2563เลขที่ออ 1 9
เฮียถูก ไอ้เฮีย
9 ฟังอีกครั้งนะคะ
เฮียจริงปะเนี่ยไอ้เฮียถูกเฮ้ยดูดิ
2563
ไอ้เฮ้ยทำจริงเฮ้ยผู้ชมถูกจริงเฮ้ยนึงเฮ้ยบ้าแล้วเฮ้ยเฮียจริงปะเนี่ย
ต่อไปนะคะลูกบอล
เฮ้ยเฮ้ย Okay. มือสั่นถูกจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮียเมื่อคืนฝันเหรอถูกจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูในนาฬิกาได้นะ
รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยเราดูแบบเนี่ยเราดูถ่ายทอดสดแล้วมั้งไอ้เหี้ยถูกจริงเฮ้ย เอ้ยพูดเป็นเล่นเชี่ยถูกจริงเฮ้ยแต่อย่างงมงายล่ะนี่มันอย่างที่ผมบอกอะโอกาสถูกมันแค่ 11% อะผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปเอาเลขพวกนี้มาจากไหนอย่างที่ผมอธิบายไปมันมีคำอยู่ว่าแบบผมจำไม่ได้ว่าไอ้แรงอะเนี้ยมันคือแรงที่เท่าไหร่เอออันดับที่6นี่ไงจากเลขมันอยู่อันดับที่6เฮ้ยถูกจริงด้วยว่ะ พูดเป็นเล่นเฮ้ย เฮ้ย fuck เฮ้ยเฮ้ยแต่ทุกคนก็ไม่ได้บอกให้งมงายนะแต่ เฮียพลาดไปแล้วอ่ะ
ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะ
ให้ดูอีกทีนึง เรามาดูรางวัลที่1กันเลยดีกว่าถ้างั้นเรามาดูรางวัลที่1เลย
จะนำ ไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
เฮีย เฮียโคตรบ้า EP 1ถูกเลย
ไอ้สัส
อย่างบ้าเดี๋ยวเราต้องไปตรวจรางวัลอื่นด้วยว่าเราถูกรางวัลอื่นหรือเปล่า
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 เลขที่ออก
รางวัลที่1 ทุกคน
803628 โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงราง 6 2
803628 ไม่ใกล้ ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราเมื่อคืนเราฝันแล้วเราตื่นเช้าไปซื้อหวยดูข้อสรุปคือแม่จำเนียรนะครับแม่นจริงถูก19แล้วคงไปขึ้นอันนี้ก็มีมูลค่า 2,000 อย่างที่บอกนะครับไม่แนะนำให้เล่นหวยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณโชคดีพอก็ลองเองสำหรับ EP นี้ไว้เจอกันใหม่ว่าผมจะถูกครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะเพิ่ม budget ไปซื้อมันแบบคู่เป็นขี้เป็น4ใบดูว่าแบบเอ้ยเราดวงมันสมพงษ์นี่หว่าแล้วเรามาลองกันใหม่สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
บ้าเอ้ยถูกเฉย